กล้วยพี่น้อง กล้วยหวีจักบาท อ๋อ หวีละ 25 พริกสด
20 บาท 20 บาทจ้า
ผักขมพี่น้อง
เหลือเข้า 40-50 มัด จะซื้อไปเฮ็ดไหน
เมื่อยเนี่ย โอ้โห อยู่
ผลไม้ค่ะ ผลไม้ข้ามมาจากฝั่งลาวค่ะ มีพวกอะโวคาโด ทับทิม หมากแอปเปิ้ล เกาลัด เกาลัดหน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ โลจักบาทนี่นะ อ๋อ เกาลัดค่ะ หน่วยใหญ่ๆ โลละ 60 น่องงัว หวายพี่น้อง ไข่มดแดง ไข่มดแดงเทาค่ะ จานละ 50 บาท กุ้งเต้น ปูนาค่ะนี่ กุ้งเต้นหลายขนาดเลยค่ะ
ได้ มีคนขายน่ะ เวลาข่อยมาน่ะ
เป็นถุงก็มี เป็นจานก็มี ขายจังไดล่ะกุ้งน่ะ จานจักบาท โอ้ จานละ 40 แล้วเป็นถุงอะ อ๋อ โลละ 100 อ๋อ เป็นถุง เป็นโลเลย โลละ 100 กุ้งเต้นหลายเนาะ ช่วงนี้ อ๋อ ผักสดๆ ปลาโลละ 40 ค่ะ
เอาเท่าไหร่จ้า มา 10 บาทจ้ะ ปลอดสารพิษจ้ะ
ผักหวาน
โลละ 230 จ้า
ผักหวานสดๆเลย กำจักบาทนี่นะ
กำละ 20 บาท สามกำ 50 จ้า
โอ้ ผักหวานสดๆเลยค่ะพี่น้อง กำละ 20 ตั๊กแตน ถุงละ 100
จ้ะ
บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไล่ เห็ดบดจานละ 50 บาทค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนประมาณ 8 โมงค่ะตอนนี้ 8 โมงเช้า
โอ้ย คือหาย
พริกสดกล่องละ 20 บาท เอาผักขมพี่น้อง กล่องละ 20 บาท ถูกๆ หอยตก กบ หอยพี่น้อง กล่องจักบาทคะนี่น่ะ
กล่องละ 20 บาท
กล่องละ 20
ยังหอยนะ เอ้า
ผักสดๆเลยค่ะพี่น้อง
เอาหมูใหญ่โลนึง
กุ้งเต้นกล่องละ 20 บาท กุ้งเต้น ปลาตอง ปลารสพี่น้อง
เอ๊ะ มื้อนั้นบ่เก็บ ปลาถุง 50 ปลาถุง 50 บาท ปลาถุง
กุ้งเต้นกล่องละ 20 ปลารส 50 บาท ใหญ่ๆเลยค่ะ หน่องัว จีหล่อ แมงป่อ ไข่มดแดง ปลาเพาะ ปลาเพาะ ปลาแม่น้ำโขง โลจักบาท
โล 60 จ้า วันนี้
โอ้ โลละ 60 ปลาเพาะโลละ 60 เหลืออยู่สามโตเนาะแม่ ผักขมลูกต่อกล่องละ 100 ค่ะนี่ ปูนา เขียด ผักหวาน ผักหวานออกใหม่พี่น้อง กล่องถุงละ 40 บาท เห็ดบดพี่น้อง กล่องละ 50 บาท เห็ดบด เห็ดขาว ปลาตอง ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ปลายอนจานละ 100 ปลาเพาะ ปลาแก้วกล่องละ 20 บาทพี่น้อง ปลาตองโลละ 120 อากาศตอนเช้าค่ะ ปลาตองตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ขนาดเลย จักโลน่ะแม่ 4
4 โลได้อยู่
ปลาตองค่ะ 4 โล ตัวใหญ่ๆ โล 130 ผักสดๆเลยจ้า ปลายอนค่ะพี่น้อง กล่องละ 100 งามๆเลยค่ะ ปลายอน เห็ดบด ไข่มดแดงกล่องละ 20 บาท ปลาแห้งพี่น้อง มาจักบาทแม่
อันนี้ 50 บาท มันพวงละ 100
อ๋อ ปลาพวงละ 100 ปลาแห้งขาวพวงละ 100 ค่ะ ตัวใหญ่ๆ สดๆเลย ผักสดๆเลยค่ะ ปลาบดกล่องละ 50 บาท กุ้งกล่องละ 20 พี่น้อง
แต่ว่าได้บ่หลาย แต่ว่าก็เป็นวันจันทร์แล้วก็ได้เรียกว่าอยู่
แมงรวมนี่กล่องละ 50 บาทนี่ ใหญ่ๆ
20 บาทจ้า
ไข่มดแดงกล่องละ 20 ตรง โอ้ ขายจั่งใดนี่น่ะ
ขายโลละ 60 บาทจ้า
อ๋อ ปลาโลละ 60 คือกันเบิดบ่
80 จ้า
อ๋อ โลละ 60 กับโลละ 80
ถ้าเอาสูตรแบบเนี้ย มันถึงได้หลาย
บัวหิมะก็มีขายค่ะ โลละ 20 3 โล 50 บาท ผักหวานงามๆเลยค่ะ จานละ 50 จานใหญ่ๆเลยค่ะ กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยก็มีขาย
ย่านเด้ บ่เอา
นั่งแกะอันกระเทียมเจ้า เจ้าแล้วแต่ว่า
ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ อาหารสำเร็จรูปก็มีขายค่ะ ไข่ปิ้ง ปิ้งไก่ สดๆเลยค่ะ ปลาดุกย่าง โอ้ย ไม้จักบาทนั่นน่ะ ปลาดุก
ปลาดุก 60 จ้า
อ๋อ ปลาดุกตัวใหญ่ๆ แล้ว 60 บาทค่ะ
ครับ บางน้อยๆ ประมาณ
จานละ 100 ใหญ่ๆแล้วค่ะ จานใหญ่ๆเลย ปลายอนจานละ 100 ปลายอน เห็ดบด หวาย หวายถุงละ 50 ก็ถุงละ 100 ผักสด
ๆ กับผักหวานก็ 50 มีเพื่อนกินข้าวเจ้า
เห็ดบดกับผักหวานก็ 50 บาท จานละ 50 บาทค่ะ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงกว่าค่ะ ของขายเริ่มเบิด ผักสดๆเลยค่ะ กล่องละ 20 กล่องละ 30 พี่น้อง ถูกๆ เกาลัดลาวก็มีขาย โลจักบาท
บาทจ้ะ เม็ดน้อยมันแพง
เกาลัดเม็ดน้อยโลละ 60 อะโวคาโดก็โลละ 40 บาทค่ะพี่น้อง ผักหวานงามๆเลย กล่องละ 50 บาท ปลายอน กล่องละ 100 ค่ะ ปลายอนนี่ ผักสดๆเลยจ้า ไข่ลูกเวียดนามค่ะพี่น้อง ไข่ลูกโต หน่วยละ 10 บาท เอาห้าก็ได้แม่ เอาใส่ถุงเลย เอาใส่นี่เลยค่ะ หน่วยละ 10 บาทค่ะพี่น้อง เป็นไข่โตไข่เวียดนาม ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง เช้าวันพฤหัสค่ะมื้อนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงกว่าค่ะ
ไปซื้อโลหนึ่ง ซื้อเมือโลหนึ่งจ้า
ข้าวเหนียวปิ้งฮ้อนๆนะคะ อันละ 10 บาท ผักขมนี่พี่น้องกล่องละ 20 กบจานละ 100 ค่ะ เฮ็ดมาเรียบร้อย เป็นๆก็มีพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย ตัวละ 100 กับตัวละ 200 ค่ะ เห็ดบดพี่น้อง เห็ดบดจานใหญ่ๆนะคะ จานละ 50 บาท เห็ดบด ผักหวาน ผักหวานงามๆ นี่ก็กล่องละ 50 บาท หวายถุงละ 100 ค่ะพี่น้อง แกะแล้วเรียบร้อย เอาไปแกง ร้านนี้ขายพวกเนื้อสด เนื้อสด หมูป่าพี่น้อง งัวเผา น่องงัวค่ะ ข้างหน้า สดๆเลยค่ะพี่น้อง
นะ ว่าเห็นอยู่นะ เบาหวาน คนว่าเบาหวาน เบาหวาน ไปเจอโรงทาน โฮมเอา โฮมเอา
อาหารทะเลก็มีค่ะ ตีนไก่ ปลาทูสดค่ะพี่น้อง ร้านนี้ ปลาทูสดตัวใหญ่ๆ นะคะ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง ตลาดจะมีทุกเช้าวันจันทร์ และก็เช้าวันพฤหัสจ้า อันนี้ขายผักสดค่ะพี่น้อง เห็ดบดโลละ 50 ค่ะพี่น้อง ใหม่ๆ เลยค่ะ เห็ดบด พริก กะหล่ำ มะเขือพี่น้อง กวาดก็มีขาย เกาลัดลาวกิโลละ 60 ลูกน้อยลูกใหญ่ค่ะพี่น้อง ถูกๆ
อันนี้โหลดเลย เขาเอากันนั่นแบบหาถุงอ่ะ
บรรยากาศการซื้อของของพี่น้องเฮาค่ะพี่น้อง
ส่งด้วย